สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาจ้า กินข้าวเด้อจ้า วันนี้จิฟาดคักๆเลย เพราะว่าเตรียมทั้ง ขอเป็นภาคกลางดีกว่าเนาะ <laughs> เตรียมทั้งสองน้ำพริกเลย ทั้งน้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงแล้วก็ปลาร้าสับ นี่นะคะ นี่ อันนี้คือปลาร้าสับนะคะ น้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ อันนี้คือปลาร้าสับ ที่แตนกินคือแบบสุกนะคะ แบบปลาร้าสับมีสองแบบ แบบสุกกับแบบดิบ อันนี้คือตาแดงที่แตนกินคือตาแดงแมงดานะคะ ตาแดงแมงดานะคะ ตาแดงมีสองแบบ ตาแดงดั้งเดิมกับตาแดงแมงดา วันนี้เราจะกินกับไข่ต้ม 10 ฟอง 10 ฟอง 10 10 10 10 10 ฟอง นะฮะ มาจ้ะ หิว หิวแล้ว หิวแล้ว ไข่ต้มก่อนเลย จุกๆ จิ้มลงไปเลยค่ะ หนูเอาจานกับช้อนมาให้พี่อันนึง ลืม ไข่เป็ด 10 ฟองนะคะทุกคนวันนี้ จิ้มตาแดงก่อนเลย ตาแดงแมงดาคือหอมมากอ่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ นี่พอ ขอน้ำด้วยนะพี่นุ่น ทุกคนคือมันดีมาก มันเข้ากันมาก ตาแดงกับไข่ต้มคือดีมาก ผักเราก็เตรียมไว้นะคะ สลับมากินปลาร้าสับบ้าง <laughs> อร่อยมาก ปลาร้าสับคือจัดจ้านมากแบบรสชาติคือแบบ จัดจ้านมากนะคะ หอมมาก หอมแดงค่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่หอมแดง หอมหัวใหญ่ <laughs> อร่อยไม่แพ้กันเลยน้ำพริกสองอันเนี้ยทั้งปลาร้าสับแล้วก็ตาแดงอ่ะ คืองานดีอ่ะ น้ำพริกสองอย่างนี้คืองานดีมากอร่อยมากทุกคน จัดจ้านมาก ตาแดงนี่ไม่หวานจนเกินไปคือแบบกำลังดีอ่ะ ไม่ต้องกินข้าวยังได้เลย อร่อยมาก มะระ ขมอ่ะมัน ไม่เจ้า ไข่ ใบที่สาม <laughs> ปลาร้าสับก็แซ่บโอ้ย ปลาร้าสับทำจากปลากระดีนะคะอร่อยมาก ผักชี ผักชีผักชี ใครอยากอร่อยแบบนี้สั่งซื้อได้เลยนะคะ ตาแดงแมงดา180 บาท ตาแดงดั้งเดิม180 บาท น้ำพริกปลาร้าสับแบบดิบ แบบดิบ230 บาท แบบสุก250 บาท ปลาร้าสับส่งฟรีนะคะ ส่วนตาแดงมีค่าส่ง บาท หน่อไม้ แม่เจ้า หน่อยังใหญ่ <laughs> ไข่อีกดีกว่า อร่อยมาก อร่อยอ่ะ มันหอมมากทุกคน หอมใหญ่ หอมใหญ่ ใครหิวทำไมไม่บอก <laughs> แม่เจ้า อร่อยมาก จุกจุกทุกคนจุกจุกค่ะ อร่อยมาก มาก ทั้งสองน้ำพริกเลย ทั้งตาแดงแมงดาแล้วก็ น้ำพริกปลาร้าสับบองแตน คือที่สุด ข้าวไม่ได้กินเลยเห็นนะ กินไข่ฟาดไปสี่ลูกใหญ่ๆ ไข่เป็ดเบลเลอร์เบล่าไม่ใช่ไข่ไก่นะคะเนี่ยไข่เป็ด พอแล้วจุกแล้ว จุก อร่อยคิดดูไข่แบบ ไข่ไก่เบอร์ 0นะเบอร์ใหญ่ๆอ่ะทุกคน <laughs> อร่อยมากค่ะทุกคน ใครสนใจอร่อยอร่อยแบบแตนนะคะ สั่งซื้อได้เลย ตาแดงแมงดา ตาแดงดั้งเดิมกระปุกละ 180 บาท อันนี้มีค่าส่ง ส่วนอันนี้ส่งฟรีค่ะ น้ำพริกปลาร้าสับบองแตนแบบดิบและแบบสุกแบบดิบ 230 แบบสุก 250 บาทค่ะทุกคน วันนี้อิ่มละ ลาไปก่อนนะคะ จุกเลย หูไข่เบอร์ 0 4-5 ใบ จุกค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ